ครับกราบเรียนท่าน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณพ่อเกษมศักดิ์แสนโพธิ์ ซึ่ง เอ่อเรียกว่าท่านไม่มีวันเกษียณจากผู้ว่าเลยก็ได้นะครับท่านทำงานอยู่ตลอดเวลาลงชุมชนตลอดเวลานะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพก็คือคุณพ่อเกษมศักดิ์แสนโพธิ์เนี่ยได้รับการเสนอตอนนี้อยู่ระหว่างการเสนอโปรดเกล้าเพื่อเป็นนายกสภาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการเสนอโปรดเกล้าครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารและพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พวกเราภาคภูมิใจมากนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ โดยผู้บริหารทุกคนวันนี้เราชวนกันว่าจะมาเปิดตัวกันด้วยส่วนหนึ่งเนื่องจากว่า สักครู่หนึ่งเนี่ยทางพิธีกรได้นำเสนอให้เห็นว่าผู้บริหารเรามีใครบ้างก็อยากจะเรียนกับทุกๆท่านว่าโดยเฉพาะยิ่งสื่อมวลชนนะครับหัวหน้าส่วนราชการว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เราพร้อมตลอดเวลานะครับในการที่จะทำงานบูรณาการ ในทุกภาคส่วนนะครับกับทางจังหวัดก็ดีกับหน่วยงานต่างๆในจังหวัดก็ดีตามสโลแกนตามคอนเซ็ปต์ของมหาวิทยาลัยว่าสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นท่านครับครบรอบห้าสิบปีห้าทศวรรษของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เรามีกิจกรรมอยู่หลายๆกิจกรรมผมเข้าใจว่าท่านคงเห็นในภาพรวมแล้วในเรื่องของการนำเสนอภาพรวมว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านได้กรุณาบอกว่าตอนนี้เรามีอินทนิลช่อที่ห้าสิบกำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็คือห้าสิบปีอินทนิลช่อที่ห้าสิบเป็นดอกไม้ประจำสัญลักษณ์ของจังหวัดของราชภัฏสุรินทร์นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังเปิดรับอินทนิลช่อที่ห้าสิบเข้ามานะครับเข้าสู่รั้วม่วงเขียวของมหาวิทยาลัยครับ กิจกรรมที่ท่านเห็นจาก วี จี อาร์ ก็ดีจากการสรุปของท่านรองอธิการนะครับท่านดร.อำนวยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นภาพใหญ่ๆของทั้งหมดของงานกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับของเดือนกุมภาพันธ์ถามว่าทำไมเราเลือกในช่วงเวลาดังกล่าววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับท่านวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยนะครับก็เลยเลือกเลือกห่วงเวลาดังกล่าวในการจัดกิจกรรมต่างๆให้มันสอดรับแล้วก็ปีนี้โชคดีมากที่พวกเราได้รับความกรุณาจากทางจังหวัดนะครับจากทางประชาสัมพันธ์และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับได้คุยคอนเซ็ปต์กันคร่าวๆท่านก็จัดเชิญประชุมกันมานะครับก็เลยเป็นการบูรณาการกิจกรรมหลากหลายทำให้กิจกรรมของเราแต่ที่จะจัดกันอยู่ในรั้วราชภัฏฉลองกันอยู่ในรั้วราชภัฏก็ทำให้ ภาพของเรากว้างออกไปถึงจังหวัดสุรินทร์ในภาพกว้างและก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนั่นคือกิจกรรมที่เกิดขึ้นครับผมขออนุญาตสรุปกิจกรรมดังที่ ท่านได้เห็นภาพกว้างๆมาแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมเรามีอยู่สามกิจกรรมหลักๆด้วยกันนะครับ กิจกรรมแรกก็คือในเรื่องของกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรม เรามีงานเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ครับ ตอนเย็นนะฮะ ประมาณเวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปที่สวนใหม่เฉลิมพระเกียรติ งานนี้เราชื่อว่างาน Thailand เซป Thailand Cultural Exchange Festival นะครับ ใช้ชื่อนี้ ปีนี้มี สิบ ประเทศครับ มี สิบ ประเทศเข้ามาร่วม จริงๆเรามีเครือข่ายมากกว่า สามสิบ ประเทศ แต่ว่าด้วยโรงแรมที่เราพักที่นี่นะ เขามาพักกันที่นี่ เรามีอยู่แค่ร้อยห้องนะครับ ก็เลยรับศิลปินประมาณเกือบ สองร้อย คนในปีนี้ครับ จากประเทศต่างๆ ทั้ง สิบ ประเทศ ดังที่ท่านทราบแล้วนะครับ จัดกิจกรรมทุกวันครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ครับ แต่มีงานกิจกรรมอื่นๆแทรกด้วย นั่นคืองานแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมที่เรียกว่า Thailand เซป กิจกรรมแรกครับ ส่วนงานศิลปวัฒนธรรมในกิจกรรมที่สองก็คืองานสำคัญอีกงานหนึ่ง ตรงกับวันที่ สิบห้า นะครับ เราจัดในวันที่ สิบห้า เป็นงานประกวดศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น อันนี้เราเชิญหนังสือไปตามมหาลัยตามโรงเรียนต่างๆนะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณ สอง เดือนแล้ว สุดท้าย final เนี่ยเราก็ได้รับคำตอบที่ส่งทีมเข้ามานะครับ สิบเจ็ด ทีมด้วยกัน แต่เราไม่สามารถที่จะรองรับทั้ง สิบเจ็ด ทีมเพื่อมาตัดสินกันในวันที่ สิบห้า ได้เพื่อชิงถ้วยพระทานสมเด็จพระเทพได้นะครับ ก็เลยเอาเป็น วิดีโอมานะครับ แล้วก็ตัดสินกันตอนนี้ก็เหลือ หก ทีมนำมาโชว์กันบนเวทีในวันที่ สิบห้า วันนั้นเนี่ยศิลปินต่างชาติก็มานั่งดูพวกเราโชว์กันบนเวที หลายๆทีมที่เข้ามาทั้ง หก ทีมที่เข้ามาเป็นเวทีที่เป็นเป็นกลุ่มศิลปินที่น่าสนใจทั้งนั้นจากโรงเรียนจากมหาวิทยาลัยที่ผ่านชิงช้าสวรรค์มานะครับ เพราะฉะนั้นอลังการแน่นอนครับ เรียนทุกท่านอย่างนั้นนะครับ นั่นคือกิจกรรมที่สองทางด้านศิลปวัฒนธรรมเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า ตอนหัวค่ำครับ ศิลปินต่างชาติพักหนึ่งวันวันนั้นครับนะครับ ต่อมากิจกรรมที่สามในเรื่องของของทางด้านวัฒนธรรมก็คือกิจกรรมการแสดงแบบผ้านานาชาตินะครับ เราจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ตอนหัวค่ำเช่นเดียวกันที่สวนใหม่เฉลิมพระเกียรติครับ วันนั้นเนี่ยศิลปินต่างชาติทั้งเกือบ สองร้อย ชีวิตเนี่ยก็จะไปนั่งชมกัน แล้วก็มีการเทรน มีการแสดงในเรื่องของการแต่งกายประจำชาติของศิลปินเหล่านั้นจากทุกประเทศ แล้วเอาศิลปินเหล่านั้นมาแต่งชุดไทยนะครับ มาแต่งชุดไทย แล้วก็โชว์บนเวทีแต่งผ้าไทยเราตัดผ้าไทยให้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นความอลังการและขณะเดียวกันเราโปรโมทสินค้าผ้าไหมของเมืองสุรินทร์เรานะครับ เรามีสินค้าผ้าไหมลายอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ดังที่สภาทางด้านวัฒนธรรมเป็นการประกาศออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเอามาโชว์กันบนเวทีด้วยนะครับ นั่นคือการแสดงแบบผ้านานาชาติที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ครับ วันที่ สิบสี่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบเจ็ด กิจกรรมแลกเปลี่ยนนานาชาติ แต่ สิบสี่ กับ สิบห้า เป็นกิจกรรมดังที่ผมนำเรียนครับ ส่วนกิจกรรมที่สองครับกิจกรรมทางด้านวิชาการนะครับ ท่าน ได้เห็นใน วี ที อาร์ แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ในวันที่ สิบสาม International Conference นะครับ เราได้รับเกียรติจาก Keynote Speaker จากต่างประเทศนะครับ แล้วก็จากในประเทศ รวมทั้งคนที่ทำผลงานวิจัยวิชาการต่างๆ มานำเสนอบทความกัน หกสิบ กว่าบทความ ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องของ ในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืนนะครับ หัวข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นงานที่สำคัญแต่จัดอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ จัดอยู่ที่ในอาคารสาม อาคารของตึกคณะครุศาสตร์นะครับ ตั้งทั้งวันนะฮะ วันนั้นจัดกันทั้งวัน นั่นคือลักษณะงานวิชาการอันแรกครับ งานที่สองนะครับก็คือ Open House Open Heart นะครับ อย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่หนึ่งว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีหลักสูตรหลายๆหลักสูตร ทั้งหลักสูตรระยะยาวนะครับที่เสียนสอนกันสี่ปี เราเปิดสอนมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เรามี ห้าสิบ กว่าหลักสูตร ห้าสิบเก้า หลักสูตรด้วยกันนะครับ แล้วมีหลักสูตรระยะสั้น ซึ่งเป็นที่นิยมของคนในท้องถิ่นเพื่อ up skill re skill ต่างๆ วันนั้นทุกหลักสูตรจะนำมาโชว์กันในงาน Open House Open Heart นะครับ จัดกันในรั้วมหาวิทยาลัยครับ ซึ่งเชิญท่านรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมมาเปิดงาน แต่ตอนนี้ทราบว่าท่านจะมอบรัฐมนตรีช่วยมาหรือผู้ช่วยรัฐมนตรีมานะครับ ก็กำลังประสานงานอีกครั้งหนึ่ง เปิดตั้งแต่ตอนเช้ากิจกรรมทั้งวันครับ มี University Visit นะครับ ก็คือดูคณะต่างๆ ชื่นชมกันนะครับ วันนั้นเราพร้อมที่จะให้ท่านมาเลือกให้กับโรงเรียนมัธยม อาจารย์แนะแนวนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆเนี่ยมาช้อปปิ้งหลักสูตรกันว่าเรามีหลักสูตรอะไรบ้างในวันนั้น เราเปิดบ้านกันอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็ให้ได้ชมกันว่าเรามีศักยภาพอย่างไรบ้างในแต่ละส่วนที่จะร่วมมือกับฝ่ายต่างๆ แล้วก็ให้นักเรียนนักศึกษารวมทั้งคนทั่วไปเนี่ยได้มาเห็นศักยภาพของมหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สามครับ เป็นการแข่งขันทักษะภาษาจีนนะครับ ศิลปวัฒนธรรมทักษะภาษาจีน ซึ่งรับผิดชอบโดยโรงเรียนสาธิตวันนี้ท่านผอแสนแหวนวงศ์ซึ่งรับผิดชอบตรงนั้นท่านก็มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกิจกรรมจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ครับ เรามีการเทียบเชิญไปยังโรงเรียนต่างๆ แล้วก็มาประกวดชิงรางวัลกันที่นี่นะครับ กิจกรรมเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก ท่านจะเห็นว่ากิจกรรมต่อเนื่องในทุกๆวันครับ ทั้งภาคกลางวัน แล้วก็ภาคกลางคืนอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สาม ในกลุ่มกิจกรรมที่สามเนี่ยเป็นกิจกรรมกีฬาครับต้องขอขอบคุณท่านคุณพ่อเกษมศักดิ์นะฮะที่เป็นประธานในเรื่องของการจัดการกีฬากอล์ฟเราจัดในวันที่ สิบเอ็ด วันแรกเลยนะครับในภาคกลางวัน ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับ ก็จัดการแข่งขันกีฬากอล์ฟตอนนี้ทีมยังไม่เต็มนะครับทราบจากคุณพ่ออย่างนั้นนะครับ อาจจะสมัครได้นะครับ เพิ่มเติมก็ไม่กี่ตังค์นะไม่กี่ตังค์เชิญชวนนะครับ เชิญชวนใครที่มีความทักษะทางด้านกอล์ฟนะฮะก็มาสมัครได้นะครับในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จัดแข่งขันกอล์ฟนะครับในเรื่องของกีฬาครับ อันต่อมาก็คือในเรื่องของคนดีเชิดชูเกียรติคนดีศรีราชภัฏเราตั้งมา ห้าสิบ ปีครับ เรามีคนดีหลากหลายที่สนับสนุนมหาวิทยาลัยนะครับ เราคัดเลือกผ่านการคัดสรรกันเรียบร้อยแล้ว วันนั้นก็จะเชิญท่านมารับรางวัลเชิดชูเกียรตินะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งมีอยู่ ห้าสิบ คนดี ห้าสิบ ท่านในรอบปีนี้นะครับ คัดเลือกกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดกันที่สวนใหม่เฉลิมพระเกียรติ ก่อนที่ท่านจะได้ไปชมการแสดงแบบผ้านานาชาติในวันที่ สิบสี่ เนี่ยท่านได้เห็นภาพของคนดีศรีราชภัฏเรามอบรางวัลกันตรงนั้นก่อนเริ่มตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงประมาณ สองทุ่ม แล้วหลังจากนั้นต่อเนื่องด้วยการแสดงแบบผ้านานาชาติในวันที่ สิบสี่ ครับ นั่นคืองานอีกงานหนึ่งนะครับ กระบวนการทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในทุกๆฝ่ายตอนนี้นะครับ กิจกรรมต่อมาก็คือการ การแสดงสินค้าจากมหาจากของมหาวิทยาลัยดังที่ท่านรองผู้ว่านะครับท่านได้กรุณาว่ามหาวิทยาลัยเราทำงานในเชิงพื้นที่ค่อนข้างเยอะในช่วงหลังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการหนึ่งเขาเรียกว่าโครงการ ยู ทู ที มหาลัยสู่ตำบลนะครับเราไปเอ็กซเรย์พื้นที่ในทุกๆตำบลของจังหวัดสุรินทร์มาแล้วก็สินค้าที่โดดเด่นเอามา ยี่สิบสอง บูธมาโชว์กันมาขายกันในวันนั้นครับก็จัดโชว์บริเวณก่อนเข้างานทั้งหมดทางเข้างานนะครับท่านนายกท่านได้กรุณาให้จัดบูธในพื้นที่ด้านหน้าด้านหน้านะครับแล้วก็เข้าไปงานก็ไปชมเวทีส่วนด้านหลังก็จะเป็นกิจกรรมของดียี่สิบจังหวัดใช่ไหมครับท่านนะครับภาคอีสานทั้งหมดนะฮะที่ที่จะมาโชว์กันตรงนั้นเพราะฉะนั้นจะมีทั้งบันเทิงจะมีทั้งกิจกรรมวิชาการจะมีทั้งอะไรต่างๆมากมายในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ยู ทู ที เราโชว์กันที่นั่นโชว์กันทุกวันครับในภาคกลางวันท่านไปโชว์ไปชมได้เลยตั้งภาคกลางวันตั้งแต่ตอนเช้านะฮะไปจนถึงเย็นก็ดูการแสดงต่อไปนะครับแต่วันที่สิบสี่ก็คือไฮไลท์ในเรื่องของการสมรสบนหลังช้างนะครับสมรสบนหลังช้างจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างซึ่งทางราชภัฏก็บูรณาการกับท่านโดยศิลปินต่างชาติเนี่ยซึ่งก็มีจากหลากหลายประเทศนะครับสมัครเข้ามาเยอะแยะมากมายจนบอกว่าเราบอกว่าพอแล้วท่านไม่ต้องมาสมัครมาแล้วมาสมรสบนหลังช้างคือเขาแต่งงานมาแล้วแต่ว่าก็อยากมาโชว์กันอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นครับซึ่งเขาไม่เคยเห็นภาพเหล่านี้ผมส่งส่งภาพให้ดูก็ใส่จมะฉลอมขี้วัวใช่ไหมฮะขี้วัวแล้วก็แต่งชุดแบบกุยก็ประทับใจมากสมัครกันมากมายบอกว่าพอแล้วนะครับท่านพอแล้วก็เลยได้ประมาณหกคู่นะครับประมาณหกคู่ครับท่านก็จะสร้าง กิจกรรมในเรื่องการสมรสบนหลังช้างให้เป็นภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่งจากกิจกรรมของนักแสดงที่เรามาร่วมนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยดังที่ท่านนายกท่านพูดเมื่อสักครู่หนึ่งว่ากิจกรรมการพาเหรดเนี่ยจากสถานีรถไฟมายังสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติเนี่ยเราก็จะเอานักแสดงในวันนั้นนะครับไปร่วมกับท่านเดินทั้งสิบประเทศเลยครับเดินโชว์เลยแต่งชุดประจำชาติแต่งชุดการแสดงแล้วก็เดินตามกระบวนทำให้กระบวนการมันยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นคือนั่นคือภาพที่เราบูรณาการร่วมกันในวันที่สิบสี่ครับ อีกอันหนึ่งครับกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือ ท่านพี่น้องสื่อมวลชนมาค่อนข้างเยอะในวันนี้นะครับเราคิดกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาก็คือเรื่องของการประกวดถ่ายภาพนะครับจัดเป็นสองกลุ่มครับคือทุกครั้งที่เราจัดกันมาท่านคงจำได้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราจัดครั้งแรกชื่องาน ซิป สุรินทร์ International Folklore Festival ท่านคงจำได้ผมนึกภาพเหล่านั้นได้นะครับแล้วหลังจากนั้นต่อมาก็กลายเป็น ซีเซ่ สุรินทร์ International Cultural Exchange นะครับต่อเนื่องเป็น ซีเซ่ แล้วหลังจากนั้นปัจจุบันก็มาเป็น Thailand เซ เราไม่ได้มีภาพที่สวยงามที่เก็บไว้เรามีภาพที่ไม่ได้ผ่านการกรองโดยสายตาของนักถ่ายภาพมืออาชีพนะครับเราเก็บภาพในลักษณะอย่างนั้นไว้มาทำหนังสือก็ไม่สวยงามนะครับครั้งนี้ก็เลยคิดว่าต่อไปนี้เราจะมีการประกวดถ่ายภาพแล้วก็มีรางวัลเล็กน้อยมีเกียรติบัตรเล็กน้อยนะครับชมรมถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยเป็นคนรันกิจกรรมนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศออกไปถึงหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับทั้งวันตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกิจกรรมแรกนะครับไปจนถึงวันที่สิบหกนะครับแล้วตัดสินกันในวันที่สิบเจ็ดมอบรางวัลกันในวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมถ่ายภาพตัวนี้เราจะได้คอลเลกชันภาพที่สวยงามนะครับเรามองภาพอย่างนั้นผ่านสายตาของของศิลปินที่เป็นนักนักถ่ายภาพชั้นดีนะครับนั่นคือกิจกรรมโดยรวมๆทั้งหมดครับท่านครับและที่สำคัญครับมหาวิทยาลัยเราปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่นำเรียนว่าเราครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับห้าทศวรรษมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เรามีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนั้นเนี่ยในปีในเดือนต่อไปกิจกรรมอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องขออนุญาตประสานในส่วนของ หน่วยงานต่างๆในจังหวัดนะครับว่าเดือนมีนาจะมีกิจกรรมอะไรท่านมีกิจกรรมวันช้างไทยนะครับเราอาจจะมีผนวกกันกับกิจกรรมเหล่านั้นเดือนเมษายนนะครับทางสงกรานต์ช้างนะครับหรือทางวัฒนธรรมอาจจะมีสงกรานต์อาเซียนเราก็จะเชิญประเทศต่างๆมาร่วมกันนะสายน้ำแห่งอาเซียนก็ว่ากันไปนะครับอาจจะมีกิจกรรมเดือนต่อไป งานตักบาตรช้าง นะเข้าพรรษาอะไรต่างๆเหล่านี้วันนาควันหลังช้างนะครับกิจกรรมเหล่านี้มหาลัยก็ก็พร้อมที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมทั้งหลายแหล่นะครับและขณะเดียวกันฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยตึกนี้เป็นตึกเขาเรียกว่าตึกโรงแรมล้านช้างศูนย์ฝึกประกอบการวิชาชีพล้านช้างข้างล่างเป็นห้องอาหารที่สมบูรณ์แบบรับทุกท่านได้อาหารทุกรูปแบบได้หมดนะครับเพราะเพราะฉะนั้นสามารถใช้บริการได้โรงแรมเรามีอยู่ร้อยห้องถูกมาก คืนละหกร้อยบาทเองนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันตอนนี้ท่านผอ.กฤษอยู่ตรงไหนครับผอ.กฤษโชว์ตัวนิดหนึ่งครับตอนนี้เรามีสินค้าหลายตัวครบรอบห้าสิบปีโลโก้ที่โชว์อยู่นี้ท่านท่านคิดว่าสวยไหมครับ งดงามไหมฮะออกแบบมาเรียบร้อยแล้วมันปรากฏอยู่ในสินค้าหลายๆรายการของมหาวิทยาลัยครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับเสื้อสปอร์ตเสื้อกีฬาหมวกกอล์ฟนะครับสำหรับท่านที่เล่นกอล์ฟร่มนะฮะร่มสินค้าต่างๆเรามีหมดครับท่านช้อปปิ้งได้เลยนะครับโลโก้สวยงามปรากฏอยู่ตรงนั้นด้วยก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อาจจะพูดยาวไปนิดหนึ่งนะครับแต่ภาพรวมทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงนะคะจากประเด็นที่ท่านได้นำเรียนทุกท่านนะคะเรียกได้ว่างานครั้งนี้นะคะประกอบไปด้วยกิจกรรมมากมายจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการโชว์นะคะโชว์วิชาการโชว์วัฒนธรรมการชมนะคะเชิญทุกท่านมาร่วมชมศิลปะวัฒนธรรมที่จะเกิดขึ้นในงานมาชิมค่ะ